สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี่ยวมาบ้านพ่อใหญ่ อันสิพามาเบิง หญ้าเพิ่นให้อัน ต้นไม้แล้วเขาสิขุดปลูก พามาเบิงนานผักยายเตี่ยวว่าสิปลูก ว่าสิปลูกผักอากาศก็หนาวหนาว เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาว เพราะไอ้ต้นสลัดไว้แม่จ้ะเบิ่งมันกำลังเกิดบ่ได้มาบ้านจักเทื่ออาทิตย์หนึ่งมาเทื่อหนึ่ง ต้นสลัดจ้ะ บ่ได้หดน้ำบ่ได้หยังบ่มีคนอยู่นี่มีแต่อันนี้ มีสามสี่แปลง ที่สิอันว่าสิปลูกหน้าร้อนนี่แหละมันยังบ่ทันร้อนเลย เบิ่งบรรยากาศบ้านพ่อใหญ่เป็นหมู่บ้านอยู่ แล้วก็สิมาเบิ่งอันเด็กน้อย ลูกพ่อใหญ่กับหลานกับพ่อใหญ่ เพิ่นพากันนั่นขุดสิปลูกต้นไม้
ทำอะไรอ่ะ
อ่า หลานมานำ <laughs> เยอะๆล่ะ หวัดดีจ้าก่อน
ไปจ้า
อ่าอลิสา อิงอิงมานำมื้อนี้ มาเบิ่งอันต้นดอกไอ้ผู้หม่อนเด้อ ต้นดอกผู้หม่อน ให้ดอกบักอันมันเป็นคือบักท่านบ้านเฮาแหมจ้ะ ดอกขาวเต็มอยู่ มื้อนี้บ่แดดหนาว ก็สิขุดปลูกต้นไม้
เฮ้ย
ต้นดอกไม้
นี่มันอะไร
อืม ขุดปลูกต้นไม้ อืม อ่า เชื่อ อ่าอาลิซา อิงอิง
อะไรเนี่ย
อ่าอิงซอยซอยขุดต้นไม้เขา อืมเพิ่น เก่งบ่ เก่งบ่เอง
เก่ง
เก่งหลายบ่
เก่งหลายเด้อ
เก่งหลายเด้อเพิ่นว่า
เก่ง
สิพาไปเบิ่งรอบบ้านจ้ะ สิไปพาไปเบิ่งต้นไม้ที่เพิ่นให้มาสิปลูก อ่าพ่อใหญ่เพิ่นสิเอาอัน อันนี้ออก แล้วก็โต๊ะนี่ก็สิ เฮ็ดโต๊ะใหม่เฮ็ดหม้องนั่งหน้าร้อน หน้าร้อนมาแล้ว เลยพาย่างเลาะเบิ่งอ้อมบ้านจ้ะ
เย้
อ้อมบ้านนะ เบิ่งอันต้นไอ้แอปเปิลบ่ได้เอาอันบ่ได้ตัดแหมปีที่แล้วบ่ได้ตัดปีนี้ก็บ่ได้ตัดอีก มันก็เลยเป็นจั่งซี้จ้ะ พามาเบิ่งรอบบ้าน ดอกแอปเปิลกำลังดอกอันนี้ยายแต๋วก็ขุดอันดินออกขุดหญ้าออก จากต้นไม้ จ้ะ รอบบ้าน เฮ้ยพามาเบิ่งเบิ่งลูกชายพ่อใหญ่มันล้างอันจักรยาน มันล้างจักรยาน เพิ่นล้างจักรยานเด้เพิ่น มอง ห้องโรงเก็บรถเพิ่น นี่ก็รถบ้านพามาเบิ่งอัน ต้นไม้ นี่จ้ะต้นไม้เพิ่นให้มา พากันขุดหลุมปลูกอยู่นี่ ต้นไม้หญ้าเพิ่นให้มา ก็เลยขุดหลุมปลูกอยู่ นี่จ้ะ ทาง ทางหน้าบ้าน ปีนี้มันหนาหนาวยังบ่ทันร้อนดีเลยร้อนร้อนหนาวหนาวอากาศ ทาง มันเป็นหมู่บ้านจ้ะ บ้านพ่อใหญ่ เป็นหมู่บ้านอยู่ อันเจ็บจบคลิปไว้แค่นี้แหละนะจ้าจังค่อยพ้อกันใหม่เดี๋ยวสิไปอัน ซื้อกับข้าวแล้วจังสิอันรีวิวให้เบิ่งร้านค้าบ้านเขาเขาบ่ย้านโคโรนามันเป็นจั่งใด เขาบ่ย้านเลยไวหรอกไวรัสน่ะเขาสิย่างกันตามสบายเลย จ้าหวัดดีจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ยายแต๋วนะด้วยจ้าหวัดดีจ้า